สวัสดีค่ะ เคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมเอ่อบางคนที่เหมือนหายหน้าไปสักปีหนึ่งพอกลับมาอีกที เอ๊ะทำไมดูเก่งขึ้น พัฒนาไปไกลมากๆเลย วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันนะคะ
ครับ วิดีโอนี้น่าสนใจมาก
ใช่ไหมคะ แก่นหลักๆ ที่เขาพูดถึงเนี่ยมันไม่ได้เน้นแค่แบบแรงบันดาลใจลอยๆอะค่ะ แต่ชี้ไปที่การลงมือทำจริง ๆ เลย ความอดทนแล้วก็เอ่อการปรับมุมมองความคิด เราจะมาลองแกะดูกันค่ะว่าอะไรคือกลไกสำคัญที่ทำให้คนคนหนึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้น
ใช่เลยครับ คือเนื้อหาเขาให้หลักการที่ค่อนข้างจับต้องได้นะ ไม่ใช่แค่ฟังแล้วฮึกเหิมแป๊บๆ แล้วก็หายไป แต่เป็นแนวทางที่เอาไปปรับใช้ได้จริง ในระยะยาวเลยครับสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองจริง
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยไหมคะ ที่วิดีโอเขาเน้นมาก ๆ เลย คือการเปลี่ยนทัศนคติจากแค่อยากได้หรือแบบขอให้ได้สิ่งนั้นทีมาเป็นขอลองลงมือทำดู
ๆ อ่า อันนี้สำคัญ
ต่างกันเยอะเลยนะคะ แค่นั่งหวังเฉยๆ นี่มันไม่พอจริง ๆ เขาเอ่อยกตัวอย่างเรื่องเจมส์เคลียร์ที่บาดเจ็บหนักมาก แต่กลับมาได้ด้วยการสร้างวินัยเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน
ครับครับ
หรืออย่างผู้พันแซนเดอร์สที่แบบไม่ยอมแพ้เลยนะ โดนปฏิเสธสูตรไก่ทอดเป็นพันๆครั้งอะ
โห ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะการลงมือทำเนี่ย แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันคือการเปลี่ยนสถานะตัวเองเลยนะ จากคนที่นั่งรอโชคชะตา มาเป็นคนที่กำหนดทางเดินของตัวเอง ในวิดีโอเขาตั้งคำถามที่ผมว่ามันกระแทกใจดีเหมือนกันนะ ถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้แล้วจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ มันเหมือนปลุกเราให้ตื่นเลยนะครับ
จริงค่ะ แล้วพอลองลงมือทำแล้วเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นถัดมาที่เขาพูดถึงคือ ต้องยอมรับว่าความสำเร็จมันไม่ได้มาง่าย ๆ ข้ามคืน เขาเปรียบเทียบเหมือนการปลูกต้นไม้อะค่ะ ต้องให้เวลารากมันหยั่งลึก ไม่ใช่การวิ่งแข่งเอาเร็วเขาว่า
อืม ใช่เลย
ในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเนี่ย บางทีเราก็ลืมคุณค่าของความอดทนตรงนี้ไป
ถูกต้องเลยครับ เราต้องเอ่อเปลี่ยนวิธีวัดผลตัวเองด้วยนะ จากการที่แบบ เฮ้ยทำไมเราช้ากว่าคนนั้นคนนี้ มาเป็นการมองความก้าวหน้าของตัวเราเองในแต่ละวัน ถามตัวเองง่าย ๆ ว่า วันนี้เราดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยัง แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ใช่แบบทำไมยังไม่ถึงเป้าหมายสักที การที่เราภูมิใจในความพยายามที่ทำต่อเนื่องเนี่ย แม้ผลลัพธ์มันจะยังไม่ยิ่งใหญ่ในสายตาใคร แต่มันคือเชื้อเพลิงให้เราไปต่อได้นะครับ
พอพูดถึงการไปต่อ อีกเทคนิคที่เขาแนะนำก็น่าสนใจค่ะ คือการเขียนเป้าหมายใหญ่ ๆ ออกมา แล้วก็ซอยย่อยให้มันเป็นแผนรายเดือนหรือรายสัปดาห์ไปเลย อย่างสมมุติเป้าหมายเก็บเงินแสนในหนึ่งปี ถ้ามองก้อนใหญ่ ๆ มันดูท้อเนอะ
ครับ ดูเยอะ
ใช่ แต่พอเราแบ่งว่า อ่ะ เดือนนี้เก็บ แปดพันห้าร้อย นะ หรือสัปดาห์นี้ต้องอ่านหนังสือการเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรแบบเนี้ย มันดูเอ่อจัดการได้จริงมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
การซอยเป้าหมายแบบนี้มันเหมือนเปลี่ยนความฝันที่อาจจะดูไกลๆ ให้กลายเป็นภารกิจที่เราจับต้องได้ในทุกวันเลยครับ แล้วสิ่งที่สำคัญกว่าแรงบันดาลใจที่อาจจะมามาหายหายๆคือวินัยนะครับ ที่มันสร้างจากการลงมือทำสิ่งเล็กๆ พวกนี้ซ้ำๆ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนคนอยากสุขภาพดี แค่นั่งนึกอย่างเดียวคงไม่ผอมลง แต่ถ้าเริ่มจากวางแผนเดินวันละนิด วิ่งวันละหน่อยเอ่อผลลัพธ์มันต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว
เข้าใจเลยค่ะ คิดว่าหลายคนน่าจะติดกับตรงนี้นะ คือตั้งเป้าใหญ่ไว้ แล้วพอไม่เห็นผลเร็วๆ ก็เลิกไปซะก่อน
ใช่ครับครับ
การซอยเป้าแบบเนี้ยเหมือนเป็นเครื่องมือช่วยประคองให้เรายังทำต่อไปได้เรื่อยๆ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนเพื่ออนาคตเหมือนกัน ที่วิดีโอพูดถึง คือการใช้เงินซื้อประสบการณ์มากกว่าซื้อสิ่งของที่อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ เขาชี้ให้เห็นว่าประสบการณ์อย่างการเรียนรู้ใหม่ๆ หรือการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงเราจากข้างในเลยนะ มันสร้างทักษะสร้างมุมมองที่ติดตัวเราไปตลอด
อ๋อ เหมือนกรณีสตีฟ จ็อบส์ที่เขาเคยไปเรียนวิชาประดิษฐ์ตัวอักษรใช่ไหมคะ ตอนนั้นอาจจะดูไร้ค่าไม่เกี่ยวอะไรเลย
ครับ ใช่ใช่
แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นรากฐานสำคัญให้กับ Apple ในเวลาต่อมา
ถูกต้องครับ การซื้อของมันอาจจะให้ความสุขแบบแวบๆนะ แต่ประสบการณ์เนี่ยมันสร้างคุณค่าระยะยาวมากกว่า
น่าคิดนะคะ เวลาเราอยากได้ของอะไรมากๆ ลองถามตัวเองลึกๆไหมว่าเราต้องการตัวของจริง ๆ หรือเราต้องการแค่ความรู้สึกที่คิดว่าจะได้จากมันกันแน่
อืม ครับ
ประสบการณ์มันให้ผลตอบแทนที่ต่างออกไปจริง ๆ ทั้งทักษะใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ดีๆ ที่เกิดขึ้น
แล้วพอเราลงมือทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ย่อมมีโอกาสพลาดได้ใช่ไหมครับ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นเรื่องการให้อภัยตัวเอง ในวิดีโอเขายกตัวอย่างคนชื่อเทียนะครับ ที่เคยพลาดเรื่องลงทุนจนหมดตัวเลย แล้วก็จมอยู่กับความรู้สึกผิดโทษตัวเองเป็นปีๆเลย
โห น่าเห็นใจจัง
ครับ การไม่ยอมให้อภัยตัวเองเนี่ยมันเหมือนเราสร้างคุกขังตัวเองไว้กับอดีต ไม่ให้เดินหน้าไปไหนเลย
แล้วกระบวนการที่เขาแนะนำคือยังไงคะ
คือเอ่อเริ่มจากการยอมรับความผิดพลาดนั้นก่อน เรียนรู้บทเรียนจากมัน แล้วก็ตัดสินใจเลือกที่จะเดินหน้าต่อ การให้อภัยตัวเองมันไม่ใช่การบอกว่าเฮ้ยที่ทำไปมันโอเคไม่เป็นไร หรือพยายามลืมลืมมันไปนะ แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากภาระทางใจที่มันหนักอึ้งอยู่ เพื่อให้เรามีแรงก้าวต่อไปได้ครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือยอมรับเรียนรู้แล้วก็ไปต่อ
ใช่ครับ ซึ่งการจะก้าวต่อไปได้เนี่ยบางทีมันก็ต้องอาศัยความกล้าเหมือนกันนะ อันนี้เป็นจุดสุดท้ายที่วิดีโอพูดถึง คือการฝึกทำสิ่งที่กลัวเล็กๆ น้อยๆวันละอย่าง
อ๋อ ทำสิ่งที่กลัวเหรอคะ
ครับ คือความกลัวเนี่ยมันมักจะดูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเราคอยแต่หลีกเลี่ยงมัน การลองเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัวทีละน้อยๆ แม้ว่าตอนทำจะยังรู้สึกกลัวอยู่ก็ตามเนี่ย มันคือการค่อยๆ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับใจเรา แล้วมันก็จะสร้างความมั่นใจให้เราทีละนิดทีละนิดครับ
เหมือนค่อยๆ เพิ่มระดับความท้าทายให้ตัวเองทีละขั้น อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นครับ
ความกล้ามันไม่ได้มาก่อนที่เราจะลงมือทำสินะ แต่ว่ามันตามมาหลังจากที่เรากล้าที่จะลองทำดูแล้ว
ถูกต้องเลยครับ วิดีโอเขาอ้างอิงถึงแนวคิด ซึ่งจริง ๆ ก็มีหลายคนที่พูดคล้าย ๆ กัน ประมาณว่าสิ่งที่น่ากลัวจริง ๆ ไม่ใช่การล้มเหลวหรอก แต่คือการที่เราไม่ยอมลุกขึ้นสู้ต่างหาก การที่เราไม่ถอย แม้จะยังไปไม่ถึงฝัน มันก็ถือเป็นชัยชนะในรูปแบบหนึ่งแล้วนะ เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่เราเคยหนี แล้วค่อยๆ ขยายวงความกล้าของเราออกไปเรื่อย ๆ ครับ
ฟังดูมีพลังมากเลยค่ะ
ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย พลังของการเปลี่ยนแปลงที่วิดีโอนี้เขาพยายามจะสื่อ มันเกิดจากการสะสมสิ่งเล็ก ๆ นี่แหละครับ ทั้งการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ การอดทนรอคอยผลลัพธ์ การปรับมุมมองให้ถูกต้อง การกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว แล้วก็การให้อภัยตัวเองเมื่อเราพลาดไป สิ่งเหล่านี้อาจจะดูไม่เห็นผลทันทีทันใดหรอกครับ แต่เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง มันจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนได้อย่างแน่นอน
ค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายจากในวิดีโอที่อยากจะชวนให้ทุกคนลองเก็บไปคิดต่อกันนะคะ ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้เริ่มลงมือทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ลองจินตนาการดูเล่นๆค่ะ ว่าอีก สามร้อยหกสิบห้า วันข้างหน้า ชีวิตของเราจะต่างไปจากวันนี้ได้แค่ไหน อย่าปล่อยให้อนาคตเป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆนะคะ ลองเปลี่ยนคำขอพรให้เป็นการลงมือทำจริงๆจังๆดู แล้วบางทีผลลัพธ์ที่น่าทึ่งอาจจะกำลังรอเราอยู่ก็ได้ค่ะ